บอสกูคิดไอเดียออกแล้วเว้ย
อะไร
มึงอ่ะต้องไปเปิดตัวอย่างอลังการมาจากตรงนู้นเว้ย มานี่เดี๋ยวกูอ่ะแต่งตัวให้มึงเอง
เฮ้ย อะไรมึงทำอะไรเนี่ยไม่เอามึงทำอะไรมึงอยากทำทำเลยเว้ย
ไม่ได้นะเว้ย มึงอ่ะเป็นหัวหน้าพรรค
มึงก็ทำได้
กู
มาแล้วจ้า We are Nadao the next gen ฝากพี่บอสด้วยนะครับ ฝากพี่บอสด้วยนะครับ ฝากพี่บอสด้วยนะครับฝากพี่บอสด้วยนะครับ
พี่คะพี่ชื่ออะไรอะคะ
อ๋อชื่อนนท์ครับ
พวกหนูเนี่ยจะเลือกพี่นะคะ แต่ว่าหนูขอสมัครเป็นแฟนคลับพี่ได้ไหมคะ
เฮ้ยมึง มันจะ work ว่ะ
ก็ถ้าแค่ให้นนท์มาช่วยหาเสียงแค่นี้ไม่พอวะ
คือกูว่าภาพของพรรคอ่ะมันติดกับหัวหน้าพรรคว่ะ คือไอ้นนท์อ่ะมันจำง่าย แล้วมันดึงใจได้มากกว่า
คือมึงจะบอกว่าคนจำกูไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยบอส คือนี่ก็ใกล้วันที่จะต้องขึ้นเวทีแล้วด้วยอ่ะ คือถ้าเราได้คะแนนเสียงอ่ะ เราก็จะชนะนะเว้ย แล้วไอ้สิ่งที่มึงอยากจะพิสูจน์อ่ะ มันก็จะเป็นจริง
คือเรามีเรื่องจะมาถามทุกคนอะ คิดยังไงถ้า เราจะเปลี่ยนตัวหัวหน้าพรรค เป็นให้นนท์ขึ้นมาแทน
ฮะ กูเนี่ยนะ
ไอเติ้มบอกว่า มึงเรียกแขกได้ดีอะ
เฮ้ย
แต่กูไม่เห็นด้วยนะ แต่ยังไงพวกเราก็เป็นทีมอะ กูก็ต้องถามความคิดเห็นของพวกมึงก่อน เอางี้ถ้าใครคิดว่า นนท์ควรเป็นหัวหน้าพรรคให้ยกมือขึ้น แต่ถ้าใครอยากดีเบตเนี่ย
เฮ้ย พวกมึง เดี๋ยวพรรคเละนะเว้ย
พรรคเรามีบอสอะมึงจะกลัวทำไมวะ ก็ให้บอสอะไปเป็นฝ่ายวิชาการดิจะได้ช่วยนนท์ได้ อย่างเงี้ย มึงโอเคป่ะบอส
อืม โอเค
โอเคแน่นะบอส ถ้ามีอะไรที่ไม่โอเคอ่ะ ก็เคลียร์ตรงนี้เลยก็ได้นะ
เราต้องเคารพการโหวตอยู่แล้วขนมปัง เราโอเค
มึง กูทำไม่ได้หรอกเว้ย
เฮ้ยมึงทำได้
นนท์อยู่ตัวคนเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะลูกยังมีพวกเจ๊อีกนะ
ไม่อยากเป็นอ่ะก็ไม่ต้องฝืนใจเว้ย
ถ้าพวกมึงอยากให้กูเป็นอ่ะ ห้ามทิ้งกูนะเว้ย
ไอ้นนท์ลูกผู้ชายอ่ะพูดแล้วพูดเลยนะเว้ย
มึงอ่ะเป็นความหวังของกูเลยนะเว้ยชนะไม่ชนะอยู่ที่มึงละ
เอาสัตว์เพิ่มความเครียดให้กูอีกอ่ะ
นิดหน่อย